เก็บบรรยากาศตะวันตกดินเย็นๆมาให้ดูนะ สวยจริงๆ นี่ค่ะคอกวัวป้าติ๋ม เก็บบรรยากาศตะวันตกดินเย็นๆมาให้ดูนะ สวยจริงๆ เลยคอกแล้ว จะเลยไปถึงไหนแล้ว เก็บบรรยากาศตะวันตกดินกับวัวได้วัวเข้าคอกถึงเวลาแล้วนะจ๊ะเนี่ย เก็บบรรยากาศตะวันตกดินกับวัวได้วัวเข้าคอกถึงเวลาแล้วนะจ๊ะเนี่ย เลยคอกแล้ว จะเลยไปถึงไหนแล้ว นี่ค่ะคอกวัวป้าติ๋ม เลยคอกแล้ว จะเลยไปถึงไหนแล้ว เลยคอกแล้ว จะเลยไปถึงไหนแล้ว ได้เวลาแล้ว โอ้ยตะวันตกดินแล้ว สวยมากเลย พี่น้อง ได้เวลาแล้ว โอ้ยตะวันตกดินแล้ว สวยมากเลย พี่น้อง เก็บบรรยากาศตะวันตกดินกับวัวได้วัวเข้าคอก ถึงเวลาแล้วนะจ๊ะเนี่ย ได้เวลาแล้ว โอ้ยตะวันตกดินแล้ว สวยมากเลย พี่น้อง เลยคอกแล้ว จะเลยไปถึงไหนแล้ว เก็บบรรยากาศตะวันตกดินเย็นๆมาให้ดูนะ สวยจริงๆ ได้เวลาแล้ว โอ้ยตะวันตกดินแล้ว สวยมากเลย พี่น้อง เก็บบรรยากาศตะวันตกดินกับวัวได้วัวเข้าคอก ถึงเวลาแล้วนะจ๊ะเนี่ย เลยคอกแล้ว จะเลยไปถึงไหนแล้ว เก็บบรรยากาศตะวันตกดินเย็นๆมาให้ดูนะ สวยจริงๆ เก็บบรรยากาศตะวันตกดินกับวัวได้วัวเข้าคอก ถึงเวลาแล้วนะจ๊ะเนี่ย เก็บบรรยากาศตะวันตกดินเย็นๆมาให้ดูนะ สวยจริงๆ เก็บบรรยากาศตะวันตกดินเย็นๆมาให้ดูนะ สวยจริงๆ ได้เวลาแล้ว โอ้ยตะวันตกดินแล้ว สวยมากเลย พี่น้อง เก็บบรรยากาศตะวันตกดินเย็นๆมาให้ดูนะ สวยจริงๆ เลยคอกแล้ว จะเลยไปถึงไหนแล้ว เก็บบรรยากาศตะวันตกดินเย็นๆมาให้ดูนะ สวยจริงๆ เลยคอกแล้ว จะเลยไปถึงไหนแล้ว เก็บบรรยากาศตะวันตกดินกับวัวได้วัวเข้าคอกถึงเวลาแล้วนะจ๊ะเนี่ย เก็บบรรยากาศตะวันตกดินกับวัวได้วัวเข้าคอกถึงเวลาแล้วนะจ๊ะเนี่ย เก็บบรรยากาศตะวันตกดินเย็นๆมาให้ดูนะ สวยจริงๆ ได้